สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนุชจะมาสอนวิธีการยกเลิกแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะภงด90 หรือภงด91 ที่เรายื่นแบบแสดงรายการผ่านอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะคะ ซึ่ง เมื่อเรายื่นแบบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าโอเคอาจจะยื่นเงินได้ไม่ครบนะคะ หรือว่า มีปัญหาในเรื่องของการเพิ่มเติมค่าลดหย่อนหรืออะไรก็ตามที่จะต้องแก้ไขแบบแสดงรายการนะคะ วิธีการยกเลิกแบบแสดงรายการนะคะ จะสามารถยกเลิกแบบได้เฉพาะกรณีที่เป็นภงด90 หรือภงด91 ที่ เป็นแบบชำระเงินนะคะ เป็นแบบที่ต้องชำระภาษีเพิ่มเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบที่ยื่นไปแล้วมีการประมวลผลเป็นศูนย์คือไม่มีภาษีที่ได้รับคืนหรือว่าชำระเพิ่ม อันนั้นยกเลิกไม่ได้นะคะ 2 ถ้าเป็นแบบที่ ยื่นอินเทอร์เน็ตไปแล้ว และประมวลผลออกมาเป็น ได้รับเงินคืนภาษี นะคะ ตัวนี้ก็ยกเลิกไม่ได้ จะต้องยื่นแบบเพิ่มเติมเข้าไปอย่างเดียวนะคะ สรุปก็คือว่า ถ้ายื่นแบบภงด90 หรือภงด91 ผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะคะ จะสามารถยกเลิกแบบแสดงรายการนี้ได้ ต่อเมื่อแบบภงด90 หรือภงด91 นี้ เป็นแบบชำระเงินเท่านั้น และต้องยังไม่ได้ชำระเงินนะคะ ถึงจะยกเลิกได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นไปดูวิธีการยกเลิกแบบกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เข้ามาที่เว็บกรมสรรพากรนะคะ แล้วก็มาคลิกคำว่ายื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต นะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เราก็มาคลิกคำว่า ยื่นแบบภาษีภงด9091 นะคะ ใส่เลขผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเหมือนกับ ตอนที่เรายื่นแบบครั้งแรกนะคะ คลิกคำว่าตกลง หน้าจอก็จะขึ้นแบบรายการค้างชำระลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเราจะยกเลิกการยื่นแบบนะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ ยกเลิกการยื่นแบบตัวกลางนี้นะคะ คลิกเข้าไป จากนั้นนะคะก็มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ ยกเลิกการยื่นแบบ ก็จะมีคำเตือนตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกคำว่าโอเคไป นะคะ ระบบก็จะบอกว่า ยกเลิกแบบของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ กลับไปที่เมนูหลัก หรือจะทำการยื่นแบบใหม่อีกครั้งก็ตาม งั้นเดี๋ยวเราลองมาคลิกดูนะคะว่าถ้าเราคลิกยื่นแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะขึ้นสถานะอะไร ก็จะขึ้นคำแนะนำตรงนี้มาให้คลิกปิดนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็มาคลิก คำว่ารายการทำรายการต่อไป มาสังเกตหน้าแบบด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะตรงสถานะการยื่นแบบ พอเรายกเลิกแบบไปแล้วนะคะ แบบฉบับใหม่ที่เรายื่นเข้าไปก็จะกลายเป็นแบบปกติเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็ยื่นแบบใหม่ได้เลย เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ